ขอให้หลวงปู่หนุนลูกด้วยนะคะ ให้ลูกค้าขายร่ำรวย สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ องค์นี้หลวงปู่หนุนนะเจ้าค่ะทุกคน อันนี้หลวงปู่หนุนนะคะ เหมือนภาพจริงมากเลย กายท่านเหมือนภาพจริง เหมือนจริงๆมากเลยนะคะทุกคน สาธุ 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 ผิวกายอะไรก็เหมือนของจริงเลยนะคะทุกคน จริงมาก นะคะลูกขออนุญาตนะเจ้าค่ะ หลวงปู่หนุนนะคะทุกคนนี่คือท่านคือหลวงปู่หนุนนะคะ เหมือนจริงเลยนะดูผิวผิวแบบ
ทั้งหูทั้งขนตาทั้งผม
ผิวหน้า เหมือนจริงหมดเลยเนาะ
เหมือนมาก คนทำเก่งนะเนี่ย
ศาลาหลวงปู่สวงหลวงปู่หนุน หลวงปู่หมุน เนี่ยอ่านหลวงปู่หมุนหลวงปู่หมุนนะคะทุกท่านเนาะหลวงปู่หมุนโชคดีร่ำรวยหมดหนี้หมดสินสาธุค่ะ หลวงปู่หมุนนะคะทุกคนหลวงปู่หมุนแม่ใบไปอ่านหลวงปู่หนุน หลวงปู่หมุนนะคะหลวงปู่หมุนนะคะ แม่ใบอ่านเป็นหลวงปู่หนุน <laughs> หลวงปู่หมุนค่ะทุกคนหลวงปู่หมุนค่ะ วันอาทิตย์ร้านค้าไม่มาใช่ไหม
ไม่รู้เขาน่าจะมาจันทร์อังคาร ไม่งั้นก็ช่วงสงกรานต์
บ้าจะมาที่มาช่วงสงกรานต์จังไหนมันบันธรรมดาเพื่อนก็มานั่นแหละ
น่าจะใช่
อืม
แต่คนมิดมากเลย
อืม ดีแล้วคนไม่เยอะ คนมาเยอะก็วุ่นวายดิหลายเยอะคนมาเยอะก็ ไอ้นี่ดิ ทำไมไม่เห็น ทำไมภาพมันเบลอ เนี่ย ตรงนี้ไม่เห็นเห็นปะอ่าเห็นแล้ว
แสงแดด
แสงอะเด็ก อ่าเอาลงก่อนเอาลงมาเอาลงมา ลงมาก่อนเห็นแล้วอ่าตรงนี้ถึงจะเห็นนะคะทุกคน เอาขึ้นไปหน่อย หลวงปู่หมุนนะคะทุกคนหลวงปู่หมุน ตรงนี้ก็จะเป็นตรงตรงนี้นะคะ หัวใจองค์ใหญ่ องค์ใหญ่มาก มีเจ้าแม่ตะเคียน มีไม้ตะเคียนเพื่อนอยู่นี่ป่ะ มีไม้ตะเคียนนั่นเนี่ยคู่กันเนี่ย ใช่ไหม